สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณรินมีเคสอะไรมาแบ่งปันให้เราได้ฟังกันคะ
นะคะ วันนี้นะคะมีเคสค่ะที่
ค่ะ
ไตระยะ 3B
ค่ะ
3A 3A ค่ะ 3A 3A เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยระยะ
สามีอืม
3A จะเป็นระยะที่ลันลา
ค่ะ
ถ้าใคร ไม่ได้อายุคนนี้นะคะ ผู้หญิงอายุ 67
อืม
67 เนี่ยกับค่าไตที่ตกลงมาอยู่ที่ 48% ก็จะรู้สึกว่ากับอายุเนี่ยลดลงมานิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เขามีสาเหตุของการลดลงนะคะ ก็คือพี่ท่านนี้นะ ทานยามาเป็นทานยาความดันค่ะมาเป็น 10 ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพโดยการทานโปรตีนยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นประจำตอนเช้านะคะ เหอเฮอนะคะ แล้วก็ทานถังทั่งด้วยนะคะ
เออ อืม
เพื่อบำรุงตัวเองเนาะเพราะอายุเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานวิตามินบำรุงตานะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนตาแห้งรู้สึกตาแห้งเขาบอกว่าที่ทานมาทั้งหมดเนี่ยรู้สึกดีหมดเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าตรวจประจำปีตรวจสุขภาพอะไรเนี่ยก็ไปตรวจ ปกติเลยค่ะ แต่ว่าคุณหมอสงสัยว่าปอดจะเป็นฝ้า ก็เลยมีการนัดฉีดสี
อ๋อ
ค่าไตตอนแรกเนี่ยอยู่ 55 ใช่ไหมคะ เดือนสิงหา
ค่ะ
พอฉีดสีปุ๊บ ปลายเดือนสิงหาค่ะ
ค่าไตตก
ค่าไตตกค่ะ
อื
ตกอยู่ที่
ม
48% ซึ่งถามว่ามันตกเยอะไหม
อืม
มันก็ดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถูกไหมคะ ประมาณ 7% เนาะ
อืม
แต่ว่าด้วยความกังวลและเป็นคนรักสุขภาพเลยรู้สึกว่า อยากจะฟื้นอ่ะ อยากจะฟื้นเร็วๆอ่ะ เพราะว่าเขาทราบอยู่เหมือนกันค่ะว่า คุณหมอก็มีการบอกว่าถ้าฉีดสีแล้ว
มีโอกาสที่ไตจะเสื่อม
ค่า
อ่า
มีไตจะเสื่อมนะคะ ก็เลยตัดสินใจก็เลยดูข้อมูลค่ะ แล้วก็มาเจอนะคะ โดยที่เขาก็บอกเอาแบบที่ฟื้นฟูเต็มที่เลยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณ
อืม
แล้วก็อยากที่จะฟื้นเร็วๆ เพราะตอนนี้เครียดนอนไม่หลับ
อืม
ระยะ 3A นะคะ
ค่ะ
คือ
อืม
นอนไม่หลับเครียดมาก แล้วก็เขารู้สึกว่าคอเลสเตอรอลเดือนนั้นที่ตรวจเนี่ยก็คอเลสเตอรอลพุ่งด้วยสูงด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ค่าครีเอตินีนเนี่ย ที่เขาให้มานะคะ มันก็ไม่เกินเนาะ มันอยู่ที่ 1.2 ค่า BUN อยู่ที่
ค่ะ
14 คือโดยถ้าไปคำนวณแล้วอ่ะ ค่าไตอยู่ที่ 48 เนี่ย กับอายุ 67 ถ้าโดยทั่วไปเราตรวจแล้วหมออาจจะไม่ได้เตือนเราแต่ด้วยความที่กลัวเรื่องไตนะคะก็เลยมาดูแล
เออ ค่ะ
ตัดสินใจทานอูมิ2ซองฮาร์ท1ซองชุด
อ๋อชุดบำบัดเร่งด่วน
ใช่ ชุดบำบัดเร่งด่วนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็คุมอาหารแบบ
ค่ะ
ไม่คือเข้าใจแต่ว่า
เคร่งครัด
คน
เคร่งครัด
แล้ว
ที่มาดู
มาก
ก็แบบเขาเรียกว่า
ก็จะแบบมี
มีวินัย
การ
มีวินัยมากค่ะ
เออ
แล้วก็โทรมาปรึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประจำแบบอาทิตย์หนึ่งโทรมาครั้งหนึ่งว่าพี่จะขึ้นเท่าไหร่ อ๋อเคสนั้นที่คุณส่งมาเนี่ยเขาขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วของพี่
อืม
จะขึ้นสัก 10% ไหมอย่างเงี้ยนะคะ คืออาทิตย์หนึ่งทุกครั้งที่ส่งข้อมูลไปให้เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
1 เดือนผ่านไปค่ะ
ค่ะ
ถึงวันที่ไปตรวจนะคะ สรุปว่านะคะ
ค่ะ
ค่าไตนะคะขึ้นมาอยู่ที่ 4% ซึ่งในความลูกค้านะคะก็จะรู้สึกว่า
ค่ะ
ทำไมน้อยจัง
จ้าค่ะอืม
ทำไมน้อยจังจาก 48 เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 52% กำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยคุยกับ พี่ท่านนี้ไปว่า วันนี้เราขึ้นมา 4% ดูเหมือนน้อยนะคะ แต่ลองคิดกลับกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณพี่ไม่ดูแลตัวเองอะ
อืม
แล้ว ผลเนี้ยมันเป็นผลลบ
ค่ะ
จาก 48 วันนั้นลบลงไป 4 หน่อยสิคะ
เหลือ44
เหลือ 44 ใจตกกว่าเดิมไหมคะ
โหดกว่าเดิมค่ะอืม
ใจตกกว่าเดิมนะคะ แต่วันนี้ผลมันออกมา 4% เนี่ยขยับขึ้นมาจาก 48 เป็น 52 ขึ้นมาเลข
อืม
5 แล้วนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำนะคะก็คือคุมอาหารต่อไปค่ะทานเจลต่อไปนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ใจล่มๆนะคะ ปล่อยให้ ทำอะไรที่เคยทำเนี่ยคุมอาหารเนี่ยคุมเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
เพราะถือว่าเราโชคดีนะคะที่เราได้รู้ตัวก่อน
ค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าเดือนหน้าสมมุติว่าเดือนหน้านะคะ ครบ 2 เดือนขึ้นมาแค่ 4% ค่ะ บวกกับของเดิมที่วันนี้บวกเข้าไปนะคะ 52 บวก 4 เป็น
56อืม
56% ดูเหมือนน้อยนะคะ แต่ค่ะเหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้ เราลดไป 44 แล้ว เดือนหน้าเราลดอีก 4 ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ
40
40% ใจแป้วกว่าเดิมอีกค่ะนะคะ
แปลว่าครับจะ ไปที่ 3B แล้วนะคะ
3B คือจะ 4 แล้วใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะบอกว่าการขึ้นของไตแต่ละคนเนี่ย ภาวะต่างๆ การเขาเรียกการซ่อมแซมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่เท่ากัน ดังนั้นอยากจะให้
ค่ะ
ระยะเวลากับเจล แล้วก็ให้เวลากับการที่เราได้ดูแลตัวเองนิดนึงนะคะว่าเราทำคุมอาหารแบบนี้คือดีแล้วนะคะ
ค่ะอืม
มาถูกทางแล้ว อย่างน้อยก็ให้รู้สึกว่ามาถูกทางเพราะ
ใช่ค่ะ อืม
ให้แนวคิดไปค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราดีขึ้นเดือนละแค่ 4% แต่ต่อเนื่อง
ค่ะ
3 เดือน
อืม
รวมแล้วเท่ากับ 12% จากวันแรกที่คุณมาดูแลกับเราเนี่ยถือว่า เยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็คุ้มมากๆเลย
เยอะมากๆค่ะ
เพราะถ้าเกิดผลทั้งหมด
ใช่
12% เนี่ยไปเป็นทางด้านลบ รับรองว่าอีกนิดนึงจะฟอกไตแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ดังนั้นอยากจะบอกว่าคนที่เป็นระยะ 3A 3B นะคะ สามารถที่จะดูแลได้
ฟื้นฟูได้
ฟื้นฟูได้แต่ว่า
อืม
ความ เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า
ความเครียดเนาะ
ใช่อันนี้ความเครียดถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
ความเครียด ความเครียดอะค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าเรายิ่งเครียดโรคเราก็ยิ่งมี
จริงแต่ว่าจะให้ปล่อยวางบางคนก็
อืมนะคะ ไม่ได้
ปล่อยวางไม่ได้
อืม
แต่ว่าเราต้อง เข้าไปฟังธรรมนะคะ <laughs> แล้วก็ปล่อยวางนะคะ จะเป็นอะไรช่วยที่ดีสุด เพราะว่าพอเครียดไปแล้วนอนไม่หลับ
ใช่
นอนไม่หลับด้วยค่ะเพราะพี่
ก็ส่งผลกระทบอีก
ใช่เคสนี้นะคะ
อืม
จะบอกเลยค่ะว่าเครียดจนนอนไม่หลับ คุณกวางคะแล้วก็กินยานอนหลับค่ะ
อ้า
นั่นแหละกินยานอนหลับ
ว
ก็เลยบอกว่ากินยานอนหลับแต่ไม่ได้กินบ่อยนะ 2-3 วันครั้งแต่ว่าโดสยานอนหลับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะดังนั้นก็เลยบอกว่าถ้าไม่กินยานอนหลับนะคะคือหนึ่งคือเราต้อง balance ตัวเองให้ได้ก่อนปล่อยวางนะคะแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็เชื่อมั่นค่ะว่าสิ่งที่เราทำมาถูกทาง
ค่ะ
เจลมันก็เป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ต้องค่อยๆฟื้นฟูค่ะวันนี้ก็เลยอยากจะฝากค่ะว่าระยะ
ใช่ค่ะ
3A สู้ๆนะคะระยะ 3B ก็สู้ๆนะคะเพราะว่าวันนี้ขึ้นมา 1% 2% 3% แต่มันก็ถือว่าเป็นทางบวกค่ะคุณกวาง
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะนะคะ
นะคะก็ ฝากไว้นะคะว่าชุดบำบัดแล้วก็การคุมอาหารช่วยคุณได้จริงๆนะคะ
ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.